คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ วันนี้นะคะก็จะนำเสนอเรื่องราวของอีกหนึ่งรางวัลจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ทีมนักศึกษาจากวิทยาลัยนานาชาตินวัตกรรมดิจิทัลค่ะ ได้คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ด้าน Innovation Track ในการแข่งขัน Huawei ไอ ซี ที Competition สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ Global Final นะคะ โดยทีมนักศึกษาจากวิทยาลัยนานาชาตินวัตกรรมดิจิทัลค่ะ ก็ประกอบไปด้วย นางสาวกรกมล เลียบสื่อตระกูล นางสาววิชาวี น้อยนิวรณ์ และนางสาวเขมพร กังวานวัฒนศิริค่ะ โดยมีอาจารย์ดอกเตอร์นเรศ สุยโรจน์นะคะ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการ โดยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ก็เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ เข้าร่วมการแข่งขัน Huawei ไอ ซี ที Competition สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ Global Final Round ในช่วงของ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะ ณ สำนักงานใหญ่หัวเว่ย นครเซินเจิ้น สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยสามารถที่จะคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ด้าน Innovation Track จากผลงาน LARY Voice Detector นะคะ ซึ่งเป็นต้นแบบสำหรับการพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อวัดระดับเสียง ฝึกการออกเสียง และให้คำแนะนำการออกเสียงตามหลักวิชาการ ช่วยให้ผู้ป่วยนะคะ สามารถที่จะทดสอบเสียงของตนเอง ก่อนรับการรักษาจากนักบำบัด ซึ่งจะช่วยให้แยกเสียงแหบแห้งจากเสียงปกติได้นะคะ ด้วยเทคโนโลยี Huawei Cloud เอ ไอ Model Art ค่ะ โดยแอปพลิเคชันนะคะ จะใช้ฐานข้อมูลเสียงของผู้ป่วย แล้วก็สร้างแบบจำลองการจำแนกประเภทเสียงค่ะ เพื่อแยกความแตกต่างระหว่างเสียงปกติและเสียงแหบแห้ง รวมถึงสามารถแสดงผลค่าเปอร์เซ็นต์คุณภาพเสียงได้ด้วยนะคะ การแข่งขัน Huawei ไอ ซี ที Competition สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้นะคะ ก็มีทีมเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบ ทีมจาก สี่สิบเก้า ประเทศค่ะ โดยในรอบของ Global Final ด้าน Innovation Track นี้นะคะ ก็มีทีมที่เข้าร่วมจากหลากหลายประเทศนะคะ อย่างเช่น บรูไน ลาว ฟิลิปปินส์ ปากีสถาน อียิปต์ จอร์แดน อิรัก ตุรกี กรีซ แอฟริกาใต้ โมร็อกโก กานา บราซิล และโคลัมเบีย โดยวิทยาลัยนานาชาตินวัตกรรมดิจิทัล มช.ค่ะ ก็ได้มุ่งมั่นฝึกฝนทักษะด้านนวัตกรรมดิจิทัลให้กับนักศึกษานะคะ แล้วก็ถือว่าได้มีการสนับสนุนนักศึกษาเข้าแข่งขันบนเวทีต่างๆ ทั้งในระดับชาติระดับนานาชาติมาอย่างต่อเนื่องค่ะ อย่างเช่นนะคะ Hackathon และ Business Pitching เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ และสร้างแรงผลักดันให้กับนักศึกษาในการก้าวออกไปสู่การสร้างดิจิทัลสตาร์ทอัพในระดับนานาชาติต่อไปค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast